งใช่ไหม นะครับ เอ เหมือนกับมันจะไม่ติดเมื่อกี้มันดับไป ขอสาธุคุณนะครับ สวัสดีครับ ขอสาธุคุณสวัสดีของเดี่ยวเป็นเครื่องอะไรเข้าไป YouTube นะขอสาธุคุณสวัสดี เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวนี่หัวข้อนะเป็นหัวข้อฮิตที่เขาถามกันมานานแล้วนะครับ ยังไม่มีใครมา สัญญาณยังไม่มีเลยครับ คุณพนุวัฒน์ครับมีคน โทรหาคุณนะครับ บอกค่อยโทรครับ เชื่อมต่อใหม่อีกครั้ง
มาแล้วอาจารย์
สวัสดีครับขอสาธุคุณสวัสดีครับ
เออขออาจารย์นะมาแล้ว
มาแล้ว
ผมกดหัวใจให้
โหกดหัวใจแล้วต้องกดไว้ก่อน ปั๊มชีวิตไว้ก่อนกระตุ้นด้วยชีวิตส่งหัวใจมาก่อนตึ้ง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  มันจะมีความรู้สึกดีขึ้น กดไว้ก่อนนะกดหัวใจ ใช่ไหม การกดหัวใจก็เป็นการให้ให้ความรู้สึกดีๆ ให้มันมีชีวิตไว้ มันต่อเนื่องกันนะ
อ่า
นะครับกดรัวๆไว้นั่งกดจิ้มจิ้มไว้ ด้วยความรัก
เดี๋ยวตุ่มมันพังเลย
ไม่พังหรอกขี้เหนียวแค่นี้ ขี้เหนียวไม่ได้กดหัวใจยังให้ไม่ได้ นะครับเขาเรียกว่ากดหัวใจรัวๆนะฮะ วันนี้เดี๋ยวข้าจะคุยให้ฟังถึงเรื่องของคำถามมานานแล้ว นะฮะ แต่ที่นั่งฟังเลยนะครับ แล้วก็สายเขาเรียกสายมูเนี่ยนั่งฟังกันเลยบางทีเราอาจจะเข้าใจผิดก็ได้ นะฮะสายมูสายปฏิหาริย์หรือสายแบบ อิทธิอิทธิฤทธิ์ สายทิพยะนะครับ
ครับผม
มันต้องฟังวันนี้นะฮะ ฟังแล้วมันก็ แต่ฟังแล้วมันจะเกิดปัญญาฟังแล้วมันจะเกิด อืม เออว่ะเป็นอย่างนี้
อืม
เดี๋ยวข้าจะคุยถึงมหาสติเลยถึงมหาสติเคยได้ยินคำว่ามหาสติมหาปัญญาไหม
เคยครับ
นะครับ พระ มึงไปถามพระคนไหนก็ได้ มันตอบไม่ถูกหรอกมหาสติมหาปัญญา
อืม
แต่ถ้าตอบแบบ ที่เขาเขียนมาเนี่ยมันก็ตอบอย่างนั้นมหาสติเป็นอะไร สติที่ยิ่งใหญ่ไง
ใช่ครับมหานี่ใหญ่
มหานี่ยิ่งใหญ่
อืม
ใช่ไหม
ครับ
ท่านเจ้า มาปัญญาก็คือปัญญาที่ยิ่งใหญ่
อืม
แล้วมันยิ่งใหญ่ยังไงล่ะมันถึงจะเป็นมหาอะไรเงี้ยแต่เราไม่ได้ไม่ได้คุยถึงเรื่องตรงนี้เราไว้ตอนปลายปลายนะครับ
ใช่ครับ ครับผม
ไอ้มหาสติกับมหาปัญญานี่นะครับอืมเราอาจจะคาดไม่ถึงก็ได้ ว่ามันมาจากเหตุเล็กๆน้อยๆเนี่ย นะครับ สิ่งที่ข้าจะพูดวันนี้ก็คือเหตุเล็กๆน้อยๆที่เราเรียกว่ากสิณนะครับ กสิณ กสิณ สมัยก่อนนะครับ ก่อนที่ข้าจะนำสิ่งเหล่านี้มาเปิดเผยให้ฟังเนี่ยความเห็นของเราเนี่ย เรากล่าวว่ากสิณก็คือสิ่งที่ไม่ดี นักฝึกปฏิบัติเนี่ย นะครับ คิดว่ากสิณเนี่ยไม่ดี ที่ไม่ดีก็เพราะว่าไม่รู้จักกสิณคนทั่วไปไม่รู้จักกสิณกสิณก็คือการเพ่งเขามองว่าอย่างเช่นการเพ่งเทียนอย่างเงี้ย เป็นเรื่องของ อวิชชา เป็นเรื่องของ วิชาที่มันไม่ดี ทำให้กรรมฐานแตก มาทางผี มาทางเกจิมาทาง อาจารย์ที่เกี่ยวเนื่องด้วย ไสยศาสตร์นี่ครับ เนี่ยถ้ามันปุ๊บปุ๊บมันจะไม่ขึ้นตัวนี้ไง
ใช่ครับ
เมื่อกี้
ไม่ขึ้นไม่ขึ้นยอด ยอดคนดู
อ่าแต่ของแกขึ้นใช่ไหม
ใช่ครับ
แต่ของข้าถ่ายทอดมันจะไม่ขึ้น
ครับผม
นะครับ อ่า กสิณเนี่ยท่าน กสิณเนี่ยมันเป็นการเพ่ง นะ เวลาเดี๋ยวข้าอธิบายให้ฟัง เวลาคนเนี่ย สมัยก่อนที่พวกเล่นคาถาอาคมเนี่ยเขาต้องมาทางกสิณถูกต้องไหม เนี่ยว่ากันอย่างเงี้ยว่าต้องมาทางกสิณ เขาจะสอนมาทางเพ่ง เนี่ยเพ่งเรารู้แค่ว่าการเพ่งเนี่ย การอย่างเช่นเพ่งเทียน เพ่งน้ำเพ่งน้ำให้แตก เพ่งเทียนให้กระจาย อะไรเงี้ย เพ่งเทียนให้กระจาย อ่าไอเนี่ย เพ่งดิน เพ่งลมอะไร แต่ไม่รู้จักว่าเพ่งดินคืออะไรหรอก รู้จักก็รู้จักเล็กน้อย คนไทยเราเพ่งดินนะ ก็ว่าตามมาในวิสุทธิมรรคที่เขาว่าแต่ข้าไม่ได้ไปอ่านวิสุทธิมรรคนะครับแต่ว่าข้ารู้ว่า พวกมาประเรียนเจ็ดแปดเก้าเขาเอาวิสุทธิมรรคเรื่องวิสุทธิมรรคเนี่ยมามาแปลเรื่องมาตีความหมายกันมาเขาขยายความกันแสดงว่า